ใครที่ชอบขาหมูแปลกใหม่นะ ไม่เหมือนใครไม่เหมือนเจ้าดั้งเดิม ไม่เหมือนเจ้าใหม่ ไม่ไม่เหมือนขาหมูเลยครับผมครับผมสวัสดีครับผมเฮงครับหรือว่าเฮง Master Chef ครับผมเจ้าของร้านเฮียเฮงขาหมูหนังกรึ๊บ by เฮง Master Chef ครับบ้านเราเนี่ยมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ตัวหนึ่งก็คือข้าวขาหมู คืออากงเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารนะเป็นคอเหล้าขาหมูเนี่ยถือว่าเป็น signature ของเขาก็เป็นมรดกที่มันตกทอดมาสู่ตระกูลเรานะครับแต่ว่าผมก็ได้ดัดแปลงอะไรบางอย่าง โดยการที่เลาะหนังออกจากตัวเนื้อ แล้วก็เอาไปทอด แล้วหนังก็จะกรึบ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 ทั้งชิ้นเลยครับผมก็เป็น signature ของทางร้านครับหนังขาหมูเนี่ยก็คือตั้งใจทำมากนะฮะทอดทีละชิ้นใช้เวลาทอดเป็นชั่วโมงเลย เพื่อให้ได้หนังที่มันกรึบ
กัดหนึ่งที
กรึบหนึ่งที
กัดสองที
กรึบสองทีคุณติดตลกอะรสมันจะไม่โดดหวานไม่โดดเค็มครับกลมกล่อมนัวนัวหอมหอมครับผมจริงๆชอบก๋วยเตี๋ยวที่บ้านทำมากกว่าแต่ว่า
ไม่ใช่
อ๋อนอกจากหนังที่เราภูมิใจนะดั้งเดิมคนชอบทานเครื่องในอยู่แล้วแล้วบ้านเราทำเครื่องในอร่อยมากแล้วก็เอามาใส่ในหม้อพะโล้ดู อร่อยเครื่องในของที่ร้านนี้นะครับที่พิเศษสุดๆเลยเนี่ยก็คือไส้อ่อนไส้อ่อนที่ข้างในมันจะเป็น creamy creamy นะครับมันจะให้ความรู้สึกที่มันแบบดึบดึบเหนียวเหนียวนิดนึงเคี้ยวมันแล้วก็มีกระเพาะหัวใจแล้วก็อีกตัวนึงฮะซี่โครงหมูครับเราเอาไปตุ๋นน้ำเดียวกับน้ำพะโล้เลยครับลูกค้าผมให้คำนิยามของน้ำจิ้มร้านที่เองขาหมูนั่นคือว่าน้ำส้มซีฟู้ดครับรสชาติไทยๆเลยทานกับขาหมูเนี่ยมันผมว่ามันอร่อยมากอ่ะก็นอกจากหนังหมูที่มันกรึบแล้วเนี่ยเนื้อเรามันก็ไม่แข็งกระด้างอะเพราะว่าเราใช้วิธี slow cook ตุ๋นไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับ ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยค่อยๆตุ๋นค่อยๆตุ๋นทำให้ขาหมูของเราเนี่ยนุ่มก็อยู่เส้นบรมราชชนนีขาเข้ากรุงเทพนะครับถัดจากซอยห้าหกนิดเดียวเลยอยู่ใต้สะพานกลับรถยูเทิร์นเลยครับเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งครับเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยร้านเพิ่งเปิดชีวิตต้องสู้อยากให้มาลองร้านเฮียเฮงขาหมูหนังกรึ๊บ by เฮง Master Chef กันเยอะๆนะครับ